เทคโนโลยีที่ แปด
ข้าวโพดอ้อยกากน้ำตาลขบวนการสร้างก๊าซโซ
เตาแก๊สชีวมวล เป็นเตาที่ออกแบบขึ้นเพื่อใช้สำหรับการหุงต้มในครัวเรือน
ฮอล์ มันสำปะหลังล้วนก่อก๊าซโซฮอล์ทดแทนน้ำมันก๊าซโซฮอล์ทดแทนน้ำมัน
โดยใช้ชีวมวลเป็นเชื้อเพลิงครับ มีหลักการทำงานเช่นเดียวกับระบบผลิตแก๊สเชื้อเพลิงจากชีวมวลแบบอากาศไหลขึ้น
มั่นใจใช้ก๊าซโซฮอล์
ซึ่งเป็นการเผาไหม้ในที่จำกัดปริมาณอากาศให้เกิดความร้อนบางส่วน
รักพอประหยัดร่วมกัน ลดการนำเข้าน้ำมันนี่คือโครงการประหยัดจริงๆสาบ
โดยความร้อนเหล่านี้จะไปเร่งปฏิกิริยาต่อเนื่องอื่นๆ ให้เปลี่ยนเชื้อเพลิงแข็ง กลายเป็นูแก๊สเชื้อเพลิง
ดำผลปาล์มคือพลังงาน
เช่น แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์
หากใครที่ใช้น้ำมัน
แก๊สไฮโดรเจน และแก๊สมีเทนเป็นต้น
พืชหรือสัตว์ใช้แล้วอย่าทิ้งผลิตเป็นไบโอดีเซล
หลักการทำงานมีอยู่ว่า เราจะเติมเชื้อเพลิงชีวมวลเช่น
ทดแทนดีเซลทุกสิ่ง
ไม้ฟืนชนิดต่างๆ และวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร
พลังงานทดแทนจริงคือพลังงานเพื่อชุมช
เข้าทางด้านบนของตัวเตาจนเต็ม ประมาณหนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง
น
กิโลกรัม แล้วเติมเศษไม้ที่ใช้ทำเป็นเชื้อไฟจำนวนเล็กน้อยตามเข้าไป แล้วจุดไฟ อากาศภายนอกส่วนแรก จะไหลเข้าทางด้านหน้าของตัวเตา โดยผ่านตะแกรงเตาเข้าไปในห้องเผาไหม้ บริเวณเหนือตะแกรงเตาที่เป็นห้องเผาไหม้ และจะเกิดการเผาไหม้เชื้อเพลิงขึ้น และอากาศส่วนที่สองจากภายนอกจะไหลเข้าทางด้านล่างของตัวเตา มาผสมกับแก๊สที่เกิดขึ้น แล้วเกิดการลุกไหม้เป็นเปลวไฟให้พลังงานความร้อนออกมาให้เราใช้ตามความต้องการครับ ราคานะอาจจะแพงสักหน่อย คือประมาณ สองพันสองร้อย บาท แต่เราก็ประหยัดเชื้อเพลิงได้มาก อย่างไรก็ตามก่อนเลือกใช้ก็พิจารณาให้รอบคอบก่อนนะครับ